สวัสดีค่ะ วันนี้ครูใหม่จะมาเล่านิทานเรื่องจ๊ะเอ๋ให้เด็กๆฟังกันนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูดูนะคะว่าเล่นซ่อนแอบยังไง เจอใครบ้างนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใส พากันไปเล่นใต้ต้นไม้ใหญ่ มาเล่นซ่อนหา เป่ายิงฉุบกัน ใครแพ้ปิดตา น้องหมาแพ้ปิดตา น้องหมี น้องช้าง น้องหนู และน้องแมว พากันไปแอบนะคะ จ๊ะเอ๋ นั่นใครนะ ในพุ่มไม้ ใช่น้องกระต่ายไหมนะ เด็กๆช่วยคุณครูหาสิคะ เอ๊ะ ใครนะ เอ้า คุณหมี คุณหมีนี่เอง จ๊ะเอ๋ นั่นใครนะ ซ่อนบนต้นไม้ ใช่แมวเหมียวไหมนะ เอ้า คุณลิง เอ เอ้า นั่นใครนะ แอบหลังต้นไม้ ตัวใหญ่ๆ ช้างน้อยใช่ไหม ถ้าใช่ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อ้าว คุณฮิปโปเหรอจ๊ะ เฮ้ จ๊ะเอ๋ นั่นใครนะ ซ่อนอยู่ในรูน้อยๆ เจ้าหนูแน่เลย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เอ้า ว้าย คุณงู เอ เพื่อนอยู่ไหนนะ มองหาเท่าไหร่ก็มองไม่เจอสักที หาไม่เจอสักที เอ อยู่ไหนนะ เอ๊ะ ในพุ่มไม้นี่แน่เลย ดูดีๆ ในนี้มีใคร เอ๊ะ เด็กๆช่วยคุณครูดูสิคะ มีหู จ๊ะเอ๋ เฮ้ เจอหมดเลย กระต่าย ช้าง แมวเหมียว หนูก็เจอ เจอแล้ว ชโย ชโย ดีใจจังเลย น้องหมาดีใจจังเลย น้องหมาเจอเพื่อนๆครบแล้ว แต่เอ ใครนะ ในพุ่มไม้นี้ คุณเสือ หรือว่าคุณไก่กันแน่ เอ เด็กๆลองทายดูสิคะ ตัวอะไรนะ ที่แอบอยู่ในนี้ จ๊ะเอ๋ ลูกๆ เอ้า คุณแม่ เฮ้ เจอคุณแม่แล้ว บ๊ายบายเพื่อนๆ คุณแม่มารับกลับบ้านแล้ว ไว้วันหลังค่อยเล่นกันนะ อย่าลืมสัญญาล่ะ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตอนสายๆเจอกันนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ